ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องอยู่บนภูเขาครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งว่านเนาะครับ ครับ นี่ก็คือว่านดีอีกชนิดหนึ่งครับที่คนโบราณ เป็นที่นิยมเนาะครับแต่สมัยโบราณมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับทุกมื้อนี้ก็ยังนิยมนำไปปลูกไว้บ้านไว้เฮือนครับ นี่ก็คือว่านพญาลิ้นงูครับหรือว่าว่านงูเนาะครับ ครับ มื้อนี้ผมสิขุดให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับว่าหัวเพิ่นเป็นลักษณะใดเนาะครับผมก็เชื่อว่าหลายคนก็คงสิคุ้นเคยครับสำหรับว่านชนิดนี้ครับ เพราะว่าทุกมื้อนี้ก็เป็นที่แพร่หลายครับเป็นที่นิยมนำไปปลูกไว้บ้านไว้เฮือนเนาะครับ ก็คงสิบ่ เว้าถึงรายละเอียดส่วนต่างๆของเพิ่นหลายปานใดครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับผมก็สิพาพี่น้องเบิ่งลักษณะหัวของเพิ่นครับ และก็ฟังสรรพคุณทางด้านอื่นของเพิ่นจักหน่อยครับมื้อนี้ ครับสำหรับว่านพญาลิ้นงูเนาะครับก็ถือว่าเป็นที่นิยมของคนโบราณครับมักปลูกไว้บ้านไว้เฮือนเนาะครับเพื่อป้องกัน พวกสัตว์เลื้อยคลานหรือว่าสัตว์มีพิษครับประเภทงูเนาะครับหรือว่าพวกตะขาบ ที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานล่ะครับเข้ามาใกล้บริเวณบ้านบริเวณเฮือนของเฮาครับ หรือว่าสิพกพาหัวว่านติดโตครับป้องกัน สัตว์เลื้อยคลานต่างๆเนาะครับเข้ามาใกล้โตของเฮาครับ ครับวันที่ควรปลูกก็คือวันพฤหัสล่ะครับ เป็นมงคลดีเนาะครับเวลารดน้ำเฮาก็เสกด้วยคาถานะโมพุทธายะครับ3จบเนาะครับเพื่อเสริม ให้ว่านมีฤทธิ์มีเดชขึ้นไปครับสำหรับการรดน้ำเนาะครับ ครับเดี๋ยวผมขุดให้พี่น้องเบิ่งลักษณะหัวของเพิ่นครับว่าเพิ่นมีลักษณะใดครับสำหรับว่านกอนี้เนาะครับ ครับส่วนทางด้านสรรพคุณทางด้านสมุนไพรเพิ่นก็มีคือกันครับสำหรับว่านพญาลิ้นงูเนาะครับก็คือ นำเอาหัวของเพิ่นล่ะครับ ไปใส่ ก็คือนำเอาหัวว่านครับไปตำหรือว่าฝนผสมกับน้ำมะนาวครับหรือว่าผสมกับเหล้าขาว40ดีกรีเฮาเนาะครับ แล้วก็มาทาบริเวณที่ ถูกสัตว์กัดต่อยครับบ่ว่าสิเป็น ตอหรือว่าแตนแมงป่องครับตะขาบพวกนี้เนาะครับ ถ้าถือกัดถือต่อยก็คือนำเอาหัวของเพิ่นล่ะครับไปตำผสมน้ำมะนาวเนาะครับหรือว่าสิผสมกับเหล้าขาว40ดีกรีแล้วก็มาพอกครับบริเวณ ที่ถูกกัดต่อยเนาะครับ ก็สิซอยในการดูดพิษให้เฮาทุเลาในการเจ็บปวดหรือว่าบวมลงไปครับก็สิคอยหายจากการเจ็บปวดนะครับสำหรับสรรพคุณทางด้านสมุนไพรของเพิ่นครับ ครับนี่ก็คือลักษณะหัวของเพิ่นครับผมก็ได้ขุดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ก็ถือว่ามีลักษณะหัวที่ใหญ่ครับสำหรับว่านกอนี้เนาะครับ ครับส่วน คลิปนี้ผมก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้แหละครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็เข้ามาติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ